ประเดิมสนามสุดเร้าใจทีม Shondell คว้าชัยเหนือคอเรีย ห้าสิบแปดต่อสี่สิบเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อี พี นี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศของการแข่งขัน ProVolleyballFederation AllStarMatch ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นการรวมดาวเด่นจากลีก พี วี เอฟ มาแข่งขันกันแบบสุดมัน โดยจัดการแข่งขันขึ้นที่ Fisher Event Center เมืองฟิชเชอร์ รัฐอินเดียนาท่ามกลางแฟน Volleyball นะครับที่เข้าชมเต็มความจุของสนาม หกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน และแมตช์นี้นะครับยังมีการถ่ายทอดสดทาง ซี บี เอส ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการ Volleyball อาชีพหญิงในสหรัฐอเมริกา สำหรับรายการนี้นะครับนักกีฬา Volleyball ของไทยเราอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับหรือว่าชมพู่ก็ได้ลงเล่นนะครับให้กับทีม Shondell รายชื่อผู้เล่นตัวจริงในเซตแรกของทั้งสองทีมนะครับทีม Shondell All-Star ภายใต้การนำของโค้ช Dave Shondell จากมหาวิทยาลัยเพอร์ดิวหมายเลขหกนะครับอาริซากราซิเดสคนนี้นะครับเป็นมือเซตระดับท็อปที่คุมเกมรุกของทีม หมายเลขยี่สิบสองเคียร่าลุยคนนี้นะครับตัวตบหัวเสามากความสามารถ หมายเลขห้าครับบุ๊กนูเนวิลเลอร์คนนี้นะครับเป็น เอ็ม วี พี ของแมตช์นี้ฟอร์มร้อนแรงทำแต้มสูงสุด หมายเลขสี่ คาร์ลี่สไนเดอร์ โชว์ฟอร์มเด่นในเกมรับและเกมบุก หมายเลขสิบเก้า อาร์ซานีทีเลอร์ คนนี้นะครับตัวบีหลังพลังทำลายล้างที่ปิดเซตสำคัญให้กับทีม หมายเลขสิบสอง เบลลี่โอเบลตนะครับบอลเร็วที่ช่วยเสริมเกมบล็อก ข้ามมาที่ฝั่งทีมคอริเออร์ออสตานะครับที่นำทัพโดยมิเชลคอริเออร์ หมายเลขสองครับซิดนีย์ฮิลลี่มือเซตยอดเยี่ยมของทีม หมายเลขแปด เมแกนโกรธตัวตบที่สร้างโอกาสบุกให้ทีม หมายเลขสิบสี่ อโดราอาเน่ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่มีบทบาทสำคัญ หมายเลขสิบสาม เล็กซี่เอ็ดมอนด์คนนี้นะครับโดดเด่นในเกมรุกและการเสิร์ฟ หมายเลขหก บิสทานีอาเบอร์ครอมบี้บีหลังสายบูที่ทำแต้มสำคัญให้กับทีม หมายเลขเจ็ดครับ เรแกนสโตน คนนี้มือหนักนะครับที่ช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญ เริ่มต้นเซตแรกกันเลยนะครับเกมนี้เป็นการประชันกันระหว่างสองโค้ชชื่อดังครับ Dave Shondell กับ Michelle Collier โดยแมตช์นี้ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและทักษะระดับสูง รูปแบบการแข่งขันนะครับทีมชนะตัดสินด้วยคะแนนรวม แม้จะเป็นการแข่งขันนะครับเล่นในรูปแบบสามเซตเหมือนปกติ แต่ทีมที่ชนะนะครับจะถูกตัดสินจากคะแนนรวมทั้งหมด เซตแรกนะครับเกมเริ่มต้นอย่างสูสี แต่ทีม Shondell นะครับค่อยๆคุมจังหวะได้บุ๊กโนเนวิลเลอร์โชว์ฟอร์มเด่นนะครับตบทำแต้มอย่างเฉียบคม ช่วงท้ายเซตครับอาริซากราซินเดสจ่ายบอลสุดแม่นให้มอริสบีซันนะครับปิดแต้มสุดท้าย ทีม Shondell ชนะในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง มาถึงเซตที่สองครับทีมคอเรียเริ่มต้นได้ดีนะครับบิสนีอาเบอร์ครอมบี้กดสกอร์ให้ทีมขึ้นนำแต่ทีม Shondell นะครับตีเสมอได้จากเกมรุกของอาร์ซานีทิเลอร์ที่สู้สุดใจ เกมยังคงสูสีจนถึงช่วงท้ายเซตแต่สุดท้ายทีม Shondell คว้าชัยไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ มาถึงเซตที่สามครับทีม Shondell ต้องการเพียงแปดแต้มในเซตนี้เพื่อการันตีชัยชนะอาซานีทิเลอร์ฟอร์มร้อนแรงครับกดหกแต้มติดทีม Shondell นำแปดต่อห้าส่งผลให้คว้าชัยชนะไปได้ด้วยคะแนนรวม ห้าสิบแปดต่อสี่สิบเจ็ด แต่เพื่อให้เกมจบสมบูรณ์ทั้งสองทีมยังเล่นเซตที่สามต่อจนจบและทีม Shondell ชนะ สิบห้าต่อสิบ สรุปคะแนนรวมครับทีม Shondell ห้าสิบแปด ทีมคอริเออร์ สี่สิบเจ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมบุ๊กนูเนวิลเลอร์ท็อปฟอร์มสุดๆนะครับตัวตบหัวเสาจากโอมาฮาซูเปอร์โนวาทีมแชมป์ พี วี เอฟ ฤดูกาลที่ผ่านมาทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้นะครับที่ สิบสาม คะแนนโดยได้ สิบเอ็ด แต้มจากการโจมตี หนึ่ง บล็อกและ หนึ่ง เสิร์ฟเอส เธอเล่นได้โดดเด่นตั้งแต่เซตแรกโดยทำ หก แต้มจากการตบและ หนึ่ง เอส ในช่วงที่ทีม Shondell นะครับรันแต้มจาก สองต่อสอง และขึ้นนำ สิบสามต่อเจ็ด ถึงแม้ว่าเธอจะพลาดการซ้อมร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ก่อนแข่งนะครับแต่เธอก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเซตเตอร์อาริซาซินเดสจากเวกัสทิวเพื่อปรับจังหวะร่วมกันโดยบุ๊กนูเนวิลเลอร์กล่าวถึงเซตเตอร์เวกัสทิวว่า
เรามีโอกาสเล่นด้วยกันมาบ้างแล้ว เธอรู้ว่าฉันชอบบอลแบบไหน พอได้ลงสนามมันก็เล่นได้อย่างลื่นไหลเลย
ในเซตที่สองครับแมตช์เริ่มสูสีมากขึ้นโดยเมริตบีซันตัวบีหลังจากเอเลตาไวท์ทำห้าแต้มสำคัญและเป็นคนปิดเซตที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตที่สามอาร์เซนีทิเลอร์ตัวบีหลังจากอินดี้อิงไนระเบิดฟอร์มทำหกแต้มปิดเกม ส่งผลให้เธอจบด้วย สิบเอ็ด คะแนน สิบ แต้มนะครับจากการตบและ หนึ่ง บล็อกเป็นอันดับสองรองจากบุ๊กนูเน่วิลเลอร์มาถึงดาวเด่นฝั่งทีมคอริเออร์แม้จะแพ้ในเซตนี้ครับแต่ว่าบิสรานีอเบอร์ครอมบี้จากโอลโดวาคิลี่ก็ทำได้ถึง แปด แต้มจากการตบและ หนึ่ง บล็อก นอกจากนี้ทีมคอริเออร์ยังมีผู้เล่นจากอินดี้อิกไนท์ที่สร้างผลงานโดดเด่นต่อหน้าแฟนๆเจ้าถิ่นซิดนีย์ฮิลลี่ตัวเซตเตอร์นะครับทำแอสซิสต์สูงสุดในแมตช์นี้ที่ สิบสี่ ครั้งไคลี่เมอร์ผู้เล่นลิเบโรรับบอลได้ยอดเยี่ยมโดยรับบอลจากลูกตบถึง สิบเอ็ด ลูกโดยซิดนีย์ฮิลลี่กล่าวหลังเกมว่า
เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ และบรรยากาศก็ยอดเยี่ยมสุดๆ การได้เห็นแฟนๆ เข้ามาเต็มสนาม และการได้เล่น Volleyball อาชีพหญิงบนเวทีใหญ่อย่างนี้มันคือความสำเร็จที่แท้จริง
ทางด้านผลงานของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับหรือว่าชมพู่ฟอร์มการเล่นของพรพรรณนะครับในทีม Shondell ซึ่งลงในตำแหน่งเซตเตอร์วันนี้นะครับเธอทำแอสซิสต์ได้ถึง สิบ ครั้ง เป็นตัวเดินเกมรุกของทีมที่คอยป้อนบอลนะครับให้กับผู้เล่นแนวหน้าทำคะแนน ไม่มีคะแนนจากการโจมตีนะครับซึ่งก็สอดคล้องนะฮะกับบทบาทเซตเตอร์ที่เน้นการจ่ายบอลนะครับมากกว่าการทำแต้มเอง การเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟสามครั้งมีข้อผิดพลาดหนึ่งครั้งไม่มี เอส นะครับซึ่งการเสิร์ฟต้องปรับปรุงนะครับเพื่อลดข้อผิดพลาดในด้านเกมรับนะครับมีการขุดบอลสองครั้งแสดงเห็นว่าเธอมีส่วนช่วยเกมรับบางจังหวะไม่มีการรับบอลแรกนะครับซึ่งเป็นปกติสำหรับตำแหน่งเซตเตอร์ เกมรุกนะครับโจมตีหนึ่งครั้งแต่ไม่สามารถทำคะแนนได้ เปอร์เซ็นต์การทำแต้มจากการรุกนะครับไม่มี ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับเซตเตอร์นะครับที่ไม่ได้มีหน้าที่หลักในการทำแต้มจากการโจมตี สรุปฟอร์มของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับกับทีม Shondell จุดแข็งนะครับทำแอสซิสต์ได้สูงถึง สิบ ครั้ง แสดงให้เห็นถึงการเป็นเซตเตอร์หลักของทีม มีส่วนช่วยเกมรับสองขุดนะครับไม่มีข้อผิดพลาดในเกมรุก จุดที่ต้องปรับปรุงนะครับการเสิร์ฟมีหนึ่งข้อผิดพลาดและไม่มีเอสยังไม่มีคะแนนจากการรุก แต่ก็ไม่ใช่หน้าที่หลักของเธอนะครับพรพรรณทำหน้าที่เซตเตอร์ของทีม Shondell ได้ดี โดยเฉพาะในแง่ของแอสซิสต์นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของตำแหน่งเซตเตอร์ อย่างไรก็ตามนะครับพรพรรณก็ควรปรับปรุงเรื่องการเสิร์ฟเพื่อลดข้อผิดพลาด และเพิ่มโอกาสสร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งจากการเสิร์ฟ แฟนๆ หลายท่านนะครับสงสัยว่าทำไมพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับถึงไม่ได้เป็นตัวหลักในแมตช์ออลสตาร์ครั้งนี้ สาเหตุหลักมาจาก ProVolleyballFederation AllStarMatch นะครับเป็นการแข่งขันที่รวบรวมผู้เล่นดาวเด่นจากแต่ละทีมนะครับในลีก พี วี เอฟ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ทีมมารวมกันแบบเฉพาะกิจ ไม่ใช่การแข่งขันของต้นสังกัดเดิม ดังนั้นนะครับโค้ชจะต้องมีการสลับผู้เล่นลงสนาม เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงศักยภาพ AllStarMatch นะครับไม่ได้มุ่งเน้นในการใช้ไลน์อัพที่ดีที่สุดเพียงชุดเดียว แต่เน้นการเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นดาวเด่นจากหลายทีมนะครับได้ลงสนามและโชว์ฟอร์ม แม้พรพรรณไม่ได้ลงเป็นตัวหลักตลอดทั้งเกม แต่เธอยังคงเป็นตัวเซตที่มีคุณภาพและมีบทบาทสำคัญในทีม เพียงแต่ในเกมที่รวมตัวดาวเด่นแบบนี้ การจัดไลน์อัพและการหมุนเวียนผู้เล่นนะครับเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่แน่นอนคือพรพรรณเป็นหนึ่งในมือเซตระดับท็อปของ พี วี เอฟ และยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมในลีกแน่นอน แฟนๆ Volleyball นะครับอย่าลืมติดตามฟอร์มของเธอต่อไป รับรองว่าเธอจะยังโชว์ความสามารถและสร้างความประทับใจให้กับทุกคนแน่นอน และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ